นะคะใช้มาจริงๆแล้วแปลงนี้เป็นแปลงทดลองเลยถูกไหมคะพี่
ทดลองเลยครับผม
ทดลองมากี่ปีคะเนี่ย
6-7 ปีฮะ7 ปี
6-7 ปีนะคะ
ครับผม
ก็วันนี้ก็อยากจะให้พี่ธีระชวน ทุกท่านนะคะดูแปลงของ ต้นปาล์มของเราว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ปกติปาล์มน้ำมันเนี่ยฮะสภาพทั่วไปในการปลูกเรามีอยู่3แบบคือที่ควรสูงที่เสมอแล้วก็ที่นา
ค่ะ
ที่ลุ่มปาล์มที่อายุมากจะก็ไม่มีลูก
ค่ะ
โดยสำคัญของผมนี่ปาล์มอายุมากแล้วเพราะนั้นก็ดูแลเขาแบบไอ้น่ารักน่ารักหน่อยเพราะนั้นก็จะเริ่มให้ผลผลิตเราเห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนของเรานี่ใส่ไปปุ๊บก็เป็นอาหารเขาได้ปั๊บก็สามารถบำรุงต้นปาล์มแล้วให้ผลผลิตเราเร็วขึ้นสังเกตว่าปาล์มเขาจะกิ่งปาล์มก็จะโน้มลงตามความอ่อนของกิ่งปาล์ม
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
เขาจะโน้มลงเพราะนั้นอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้มันต่างออก
เขาเรียกทาง ค่ะ
ตะลายเขาเริ่มโชว์มากขึ้น เพราะนั้นโอกาสที่ตะลายปาล์มของเราจะใหญ่มีโอกาสเป็นไปได้ตามความสมบูรณ์ของอาหารนี่
โอ้เยี่ยม ค่ะค่ะค่ะอยากถามว่าบำรุงยังไงอะคะคือใส่อะไรก่อนให้สารอาหารอะไรเขาให้ขนาดไหนถึงได้เกิดลูกเร็ว
นะฮะ ผมใช้คิว2 4ช้อน แล้วหลังจากนั้นประมาณเดือนนิดๆผมใช้คิว1 2ช้อนเพื่อช่วยบำรุงให้ต้นเขาสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
โอ้เยี่ยมมาก
แล้วก็หลังจากนั้นก็ผลผลิตคาดว่าจะออกมาต่อเนื่องยิ่งกว่าเขาผลิตก็สมบูรณ์ตั้งการผลิตลูก และบำรุงต้นเขาด้วยเพราะนั้นก็จะสองอย่างนี้จะไปด้วยกันและสามารถยืดระยะในการออกผลผลิตได้ยาวขึ้น
ค่ะ ค่ะอันอยากถามว่าปาล์มในแปลงเนี้ยค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ประมาณ 26 27 ปีซึ่งปกติเขาจะโค่นอยู่แล้วฮะก็จะปลูกใหม่กันแล้วแต่ว่าที่ผมเข้ามาทำอย่างเงี้ยผมขออนุญาตพ่อผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างผมขอตรงนี้แล้วกันโดยที่ท่านไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวผมจะบริหารจัดการของผมเองโดยบังเอิญที่ผมเจอตัวนี้ฮะ
หู ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ผลผลิต
ปลื้ม
ดีมากมากและตอบรับรายได้ที่เข้ามาคุ้มค่ามาก
ค่ะ
ผมสันนิษฐานว่าถ้าเราให้อาหารก็สมบูรณ์ดีสภาพของเราพร้อมย่อมได้ผลผลิตดีมากโดยเฉพาะราคาช่วงนี้น่าลงทุนสุดคุ้มครับสุดคุ้ม่ครับสุดคุ้มฮะ
นี นะคะ คือจะบอกว่า เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เนาะรู้สึกภูมิใจเพราะว่าอันนี้คือแบบว่าจะพูดให้ฟังว่าไม่มีสคริปต์เลยนะคะ <laughs> เราคุยกันแบบว่า real time เพราะว่าเรามาเห็นแล้วก็ ตัวเองเนี่ยลงพื้นที่แล้วเนี่ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะผู้รู้ดีที่สุดก็คือเกษตรกร
ครับ
พี่ธีระยืนยันและนั่งยันเลยใช่ไหมว่ามันดีจริง
นอนยันด้วยครับนอนยันด้วย
นอนยันด้วยเลย <laughs> ค่ะคือให้มั่นใจได้เลยนะคะว่าอันนี้คนพื้นที่
ครับผม
ไม่หลอกลวง นะคะคอนเซปต์ของบริษัทเราก็คือจริงใจโปร่งใสสินค้าได้มาตรฐานยังเป็นคอนเซปต์นี้อยู่นะคะก็อยากให้ เกษตรกรเราพูดถึงเกษตรกรแล้วกัน เจตนาเราออกมาดีนะคะเราทำสินค้า ตัวเนี้ยนะคะแม้กระทั่งพี่ธีระก็เถอะนะคะ กว่าจะมาให้สัมภาษณ์แบบนี้
ไม่
ไม่ใช่ง่ายๆ
ใช่ง่ายฮะไม่ใช่ง่าย
คือเงินซื้อกันไม่ได้ ใช้ใจนะคะอันนี้คืออยากจะมาบอกเขาเรียกบอกกล่าวเนาะให้เกษตรกรที่ อันเข้าใจแหละว่าอาชีพเนี่ยมันต้องการอะไรที่มันผลรายได้มันสำคัญมากนะคะอันนี้คือ
สำหรับชาวบ้านเกษตรกรนะฮะ
ใช่เราพี่ธีระบอกว่าผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของสินค้าดีๆของดีๆให้กับเกษตรกรได้ใช้นะคะเนี่ย
เพื่ออยากให้เกษตรกรนี่ได้ ผลตอบรับที่ดีสำหรับเกษตรกรเหมือนที่ผมทำ
เนี่ยปลื้มค่ะมันปลื้มมากนะคะ
นะครับ ครับผม
วันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ธีระมากๆเลยที่สละเวลาให้กับรายการของอันมาดีนะคะก็ เขาเรียกว่าหนีงานมาเลยมาให้ความรู้นะคะสำหรับวันนี้นะคะอันก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะกับทีมงานด้วยนะคะที่มาลงพื้นที่กันนะคะก็สวัสดีนะคะเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม